สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ กราบขอบพระคุณคุณแม่เยานะคะ ที่เมตตา ปิดเหมาร้านผลไม้นะคะ ให้กับช่องพังประกายแก้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของคุณแม่นะคะ ก็ขออวยพรให้คุณแม่ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการทำงานกิจการใดอยู่ก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะ แม่ขวัญก็จัดผลไม้ไว้ตั้งแต่ กลางวันนะคะ แต่ว่าพอดีน้องก็ติดลูกค้านะคะแม่ขวัญก็เลยเก็บไว้มาป้อนให้น้องตอนเย็นนะคะ ดูสิเพิ่งจะกลับมาทานนะคะแม่จ๋า มาถึงแม่เฟิร์นก็หิวมากๆเลยนะคะ Happy birthday คุณแม่เยานะคะ คุณแม่จ๋า เนื่องในวันเกิดวันนี้นะคะ คุณแม่เลี้ยงผลไม้น้องๆช้างนะคะ ก็ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการค่ะใบเฟิร์นได้ทานผลไม้หวานแล้วนะคะ ขอบคุณเนี่ยทำไมยกขาอย่างนั้น ยกขามันจะเหยียบตะกร้าน่ะเหมือนจะเทตะกร้าเพราะว่าไม่ทันใจนะคะ หิวหิว อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ได้อิ่มก่อนนอนนะคะ ได้เลิกงานมาเหนื่อยๆเนาะน้องช้างก็ได้กินผลไม้หวานเติมพลังงาน ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะคะ ได้มีกำลังใจในการสู้ในแต่ละวันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตาเลี้ยงนะคะ ผลไม้หวานๆวันนี้นะคะ Happy birthday คุณแม่นะคะ อร่อยไหมเฟิร์น น้องก็จะทานไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ทานเสร็จก็จะไปเข้าหลักนอนนะคะ น้องนุ่นก็กำลังเลิกงานมาด้านหลัง
ของวันเกิดวันนี้เลี้ยงอะไร เราเลี้ยงกัน
มาโตนควางจุโดแล้วแต่ว่าเธอ มึนจายำนังเมาเลยกี่
ไหนยำ
ขี้โกง
มายำละ
ขี้โกงหนึ่งจานเพื่อบอก วันนี้ก็วันเกิดคุณแม่ยาวแล้วก็วันเกิดควานน้องนุ่นนี่ คุณแม่ยาวเลี้ยงผลไม้น้องช้าง ควานน้องนุ่นเลี้ยงยำพ่อควานเลี้ยงยำแม่ควาน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะนะคะ คลิปยาวแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณคุณแม่เยาว์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากมาให้กำลังใจครอบครัวช้างพังประกายแก้วใน ไลฟ์นะคะไลฟ์สดแล้วก็ทางคลิปเนาะฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ